เราจะต้องรู้ที่เราส่งออกไปขายเขาบริโภคเขาชอบข้าวแบบไหนคัดเกรดอย่างไรที่จะให้ผู้บริโภคติดใจกินแล้วอร่อยข้าวไทย ยังไม่ได้มีการจัดแยกเกรดที่ชัดเจนเป็นไปตามสายพันธุ์เป็นไปตามประเภทและคุณภาพในการหุงต้มเป็นอย่างไร amylose content ก็คือกินแล้วมันนุ่ม กินแล้วมันหอม เราจะต้องรู้จักโครงสร้างและลักษณะของตลาด ข้าวในโลก เพราะอะไร เพราะว่าไม่งั้นเราอยากจะผลิตข้าวประเภทไหนเราก็ผลิตของเราแล้วเรากินเองที่ไหนล่ะ เราต้องดูว่าโครงสร้างของตลาดโลกที่เราส่งออกไปขายเขาบริโภคเขาชอบข้าวแบบไหนอย่างไรมีใครแข่งขันอย่างไรอันนี้เป็นประเด็นแรกที่เราจะต้องรู้จากโครงสร้างตลาด เพื่อที่เราจะมากำหนดการผลิตให้สนองตอบต่อลูกค้าของเราให้ได้ ประการที่สอง เราจะต้องมุ่งเน้น ให้ เราปลูกข้าวเพื่อสนองต่อผู้บริโภคไม่ใช่เพียงแค่กินอิ่ม แต่ให้ผู้บริโภคกินอร่อย การกินอิ่มแปลว่าเราปลูกข้าวประเภทยังไงก็ได้เขากินอิ่ม มันดาดดื่นมากเลย แต่ให้เขากินอร่อยเนี่ยมันทั้งอิ่มแต่มันอร่อยเนี่ย ข้าวของเรามันไม่เหมือนที่อื่นน่ะ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็แปลว่าเราจะต้องสรรหาวิธีการคัดพันธุ์ คัดเกรดอย่างไรที่จะให้ผู้บริโภคติดใจกินแล้วอร่อยข้าวไทย ประการที่สามเราจึงจะต้องจัดแยกชั้นของข้าวเปลือกและข้าวสาร ถ้าคุณรู้ว่าปัจจุบันนี้เป็นไงคุณจะตกใจ ข้าวเปลือกเนี่ย เวลาโรงสีเขาซื้อเนี่ย เขาก็ไม่สามารถจะดูรู้หรอกนะว่าไอ้ข้าวเปลือกแบบนี้เนี่ย มันเป็นข้าวดีไม่ดีพันธุ์เป็นอย่างไรเขารู้แต่หยาบๆมันไม่มีการจัดเกรดชัดเจนเลยเรื่องข้าวเปลือก มันรู้อย่างหยาบๆมันใช้วิธีเชื่อใจกันแล้วก็เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นช่องว่างอันหนึ่ง ข้าวสาร ปัจจุบันนี้ เราใช้วิธีจัดเกรดกันโดย ดูส่วนผสมของปลายข้าว
การหัก
การหัก ว่ามันมีปลายข้าวผสมอยู่มากน้อยแค่ไหน เราเรียกว่าข้าว 100% แปลว่าข้าวที่ไม่มีปลายผสมเลย ข้าว 5% แปลว่า ข้าวที่มีปลายข้าวข้าวหักหรือปลายข้าวผสมอยู่ 5% ข้าว 15% ก็มีปลายข้าวผสมอยู่ 15% และ เราอย่างมากเราก็แยกว่าเป็นข้าว หอมมะลิแล้วก็ไม่ใช่หอมมะลิ แต่เรายังไม่ได้มีการจัดแยกเกรดที่ชัดเจน ว่า เป็นไปตามสายพันธุ์ เป็นไปตามประเภท และคุณภาพในการหุงต้มเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นคุณภาพในการหุงต้มก็คือเรื่องของ amylose content เรื่องของดีกรีที่เมื่อข้าวสุกอุณหภูมิข้าวสุกแล้วจะเป็นอย่างไร ก็คือกินแล้วมันนุ่ม กินแล้วมันหอม พอหุงแล้วข้าวสุกมันมีกลิ่นหอม คนเราเนี่ยกินด้วยกลิ่นเนี่ยเยอะมันนะครับ แล้วก็นุ่ม บางคนชอบมียางมาก ยางน้อย บางคนชอบหุงขึ้นหม้อ
อืม
ถ้าคุณสามารถที่จะแยก เกรดพวกนี้ออกมาได้เป็นประเภท มันก็จะส่งเสริมให้อันไหนที่ผู้บริโภคต้องการราคาก็จะดี ก็จะดึงให้ผู้ชาวนาที่ปลูกหันไปปลูกพันธุ์นั้นมากขึ้น สนองตอบต่อตลาดได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการจัดเกรดการวัดคุณภาพสินค้าตรงนี้เนี่ยโอ้ถึงเวลาจะต้องปรับปรุงเสียทีละ